ครับเราก็มาต่อกันการดูแลมารดาหลังคลอดบุตร นะครับในตอนอันนี้ก็น่าจะเป็นตอนที่4นะครับ นี้พูดถึงในตอนนี้เนี่ยตอนที่4ตอนนี้ก็พูดถึงลักษณะของทารกที่เจริญเติบโตได้ดี คือเด็กที่โต ได้ดีแข็งแรงดีเนี่ยให้สังเกตจากอะไรได้บ้าง ก็คือน้ำหนักเด็กเนี่ยก็จะขึ้นทุกวันเลยวันละ 150-200 กรัม อาจจะต้องมีการชั่งเด็กทุกวัน แล้วก็การถ่าย ก็จะถ่ายเด็กจะถ่ายวันละ 3-4 ครั้ง ลักษณะสีของ อุจจาระเด็กก็ควรจะเป็นสีเหลืองเหลวไม่เป็นมูกนม แสดงถึงการย่อยที่ดีแต่ถ้าเป็นมูกเป็นนมนั้นอาจจะเกิดจากระบบย่อยของเด็กไม่ ระบบย่อยนมของเด็กเนี่ยหรือเอนไซม์ในการย่อยนมเนี่ยอาจจะไม่มีหรือมีปัญหา ผิวของทารกก็จะแดงเปล่งปลั่ง ร้องจะเสียงดังแข็งแรงเล่นหัวได้ดี ดูดนมได้ดีมีแรงดูดนอนหลับเป็นปกติ อันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกถึงลักษณะของเด็กที่เจริญเติบโตได้ดี ส่วนการเลี้ยงทารกด้วยน้ำนมผสมนั้นก็ควรปฏิบัติ ดังนี้คือต้องล้างขวดนมให้สะอาดและก็ต้มให้เรียบร้อย ก่อนใส่นมทุกครั้งก็ต้องเลือกชนิดนมให้เหมาะสมกับทารกตามฉลากของนม ถ้าทารกจะมีความผิดปกติก็ควรส่งปรึกษาแพทย์นะครับ นี้มาดูเรื่องการรัดหน้าท้องในระยะหลังคลอด ประโยชน์ของการรัดหน้าท้องระยะหลังคลอดก็คือป้องกันไม่ให้มดลูกเคลื่อน แล้วก็ป้องกันไม่ให้หน้าท้องยาน ทำให้อวัยวะที่หย่อนยานกลับเข้าเดิม แล้วก็ทำให้จริงๆแล้วก็ช่วยทำให้ มดลูกเข้าอู่ ช่วยขับน้ำเข้าป่าดีด้วย วิธีการเนี่ยเราก็ใช้ผ้าขนาด กว้างประมาณ8นิ้วยาวประมาณ2เมตร ยาว2เมตรเลยนะฮะ8นิ้วยาว2เมตร นะ เอาผ้าอีกผืนนะมีทำเป็นวงกลมขนาดเท่าฝ่ามือ นะทำเป็นวงกลมขนาดเท่าฝ่ามือ ทับที่ท้องบริเวณหน้าท้องของตรงบริเวณมดลูกก่อน แล้วจึงเอาผ้าที่เราเตรียมไว้ที่ยาวประมาณ2เมตรกว้าง8นิ้วเนี่ยพัน ล้อมรอบควรรัดให้มีความ แน่นพอควร แต่ไม่หวมจนเกินไปหรือไม่แน่นจนเกินไปควรรัดประมาณไว้15วัน แต่ ช่วงที่รัดเนี่ยเราจะต้องคลายออกทุกวันนะครับ แล้วก็อย่าที่สำคัญก็คืออย่าให้แน่นจนเกินไป เพราะก็จะมีผลทำให้น้ำคาวปลานั้นไม่ออกหรือไม่เดินก็ได้ นะต้องรัดที่พอเหมาะแต่ก็ต้องคลายทุกวัน จำขนาดของผ้าไว้นะครับ8นิ้ว2เมตร อันนี้ก็ชอบออกข้อสอบ ส่วนการทับหม้อเกลือหลังคลอดหรือการอยู่ไฟก็จะมีกระบวนการทับหม้อเกลือหลังคลอด การทับหม้อเกลือลึกก็ นะครับถ้าในกรณีที่คลอดปกติแล้วเนี่ยการทับหม้อเกลือก็จะทำได้หลังคลอด ไม่เกิน 10-12 วัน ก็คือต้อง ควรทำใน ไม่เกิน 10-12 วันก็คือทำได้แต่ถ้าผ่าคลอดแล้วต้อง100 ถึง 30 วันนะฮะอันนี้ก็ นี่การทับหม้อเกลือนี่ก็เป็นภาพการเห็นไหมเกลือใส่หม้อถนนแล้วก็ตั้งไฟ แล้วก็ต้องเตรียมพวก สมุนไพร เห็นไหมมีพระพลึง พระพลึงก็จะตัดเป็น2ท่อน นะครับ แล้วเราก็จะเอาก่อนเราก็จะเอาผ้าวางก่อนเห็นไหมผ้าสีขาววาง แล้วก็เอาพระพลึงรองแล้วก็ใส่สมุนไพรที่เราบด สมุนไพรนี้ก็จะเป็นพวกไพร ว่านนางคำ บางคนก็ใส่ว่านชักมดลูก แล้วก็การบูรลงไป แล้วก็วางเอา ใบพระพลึงนั้นรองทับอีกทีแล้วก็รวบผูก นะผูกหมดเลยปิดความร้อนก็จะทำให้ <coughs> ตัวยาและพระพลึงนั้น ละลาย ช่วย ปล่อย ช่วยทำให้ นุ่มตัวแล้วก็มีตัวยาออกมานะครับความร้อนก็จะช่วยอีกทีหนึ่ง นี้พูดถึงโลหิตที่เป็นพิษ หลังคลอดบุตรแล้วโลหิตออกไม่หมดเนี่ยก็ทำให้เกิดโลหิตเป็นพิษได้ นะเวลาที่ถ้าเลือดออกไม่หมดเนี่ย อาการทำให้เป็นอาการที่เรียกโลหิตเป็นพิษ <coughs> ก็คืออาจจะทำให้มีการลักษณะอาการที่สังเกตเห็นก็คือขบฟันตาเหลือกแลบลิ้นมือเท้าเย็น ซึ่งจริงๆมองดูแล้วก็เป็นอาการของสันนิบาตหน้าเพลิงนั่นเอง เนื่องจากการติดเชื้อหลังคลอด นั้นสันนิบาตหน้าเพลิงที่เราบอกว่า ก็คือการติดเชื้อหลังคลอดซึ่งมักจะเกิดขึ้นภายใน2สัปดาห์หลังคลอด นะเชื้อโรคที่มักจะทำให้เกิดก็คือพวกสเตปโตคอคคัสเนี่ยจะพบบ่อยที่สุดเลยเพราะมันจะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกได้ <coughs> ส่วนสแตฟฟิโลคอคคัสนั้นและเชื้ออีโคไล ซึ่งมาจากอุจจาระ ได้เหมือนกันโดยเฉพาะอีโคไลเนี่ยก็ต้องล้างอุจจาระให้สะอาดแล้วไม่ล้าง ย้อนกลับมาที่แผลฝีเย็บ เชื้อหนองใน แต่ไข้มักไม่สูงถ้าเป็นเชื้อหนองในหรือเชื้อคอตีบก็เป็นไปได้ นี่มาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดสันนิบาตหน้าเพลิง หญิงหลังคลอดเนี่ยอาจจะมีร่างกายอ่อนแอ ซึ่งมีโอกาสทำให้ เกิดโรคนี้ได้ เช่นระยะตั้งครรภ์เนี่ย เป็นป่วยเรื้อรัง เป็นบิด เป็นไข้จับสั่น กามโรค หรือขาดอาหาร หรืออาจจะร่วมเพศกับสามีใน3เดือนแรกของการตั้งครรภ์ อันนี้ก็เพราะก็จะมีเชื้อเข้าไปได้ ในระยะคลอด ในระยะคลอดก็อาจจะมีการตกเลือด ตกโลหิตมาก หรือได้รับการบาดเจ็บจากการคลอด หรือเกิดจากความสกปรกของผู้ทำคลอด หรือถุงของน้ำทูนหัวแตกอยู่นานเกินไป ตั้งแต่ 4 ชั่วโมงขึ้นไปก่อนคลอด อันนี้ก็มีผลทำให้เกิดการติดเชื้อทำให้เกิดสันนิบาตหน้าเพลิงได้ และระยะหลังคลอดก็มีผลครับ อาจจะเกิดจากการล้างช่องคลอด การตรวจช่องคลอดในช่วงสัปดาห์แรกทำให้พาเชื้อเข้าไป หรือน้ำคาวปลาเดินไม่สะดวก หรือเดินน้อยกว่าปกติ นะฮะก็มีผลทำให้เชื้อนั้นตกค้าง หรือทารกตายหรือเน่าอยู่ในท้อง หรือมีเศษ รกเนี่ยค้างอยู่ ก็พวกนี้ก็มีผลทำให้โลหิตเป็นพิษหรือทำเป็นสันนิบาตหน้าเพลิงได้ทั้งนั้น นี่อาการของสันนิบาตหน้าเพลิงเป็นยังไง อาการของสันนิบาตหน้าเพลิงก็มักจะเกิดขึ้นในวันที่ 2-4 หลังคลอด คือมีไข้พวกนี้จะมีไข้ตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้ามีไข้สูง หรือมีไข้สูงทันที หรือมีพิษหนาวสั่นมาก นั่นคือพิษเข้าสู่กระแสโลหิต อาจจะมีไข้สูงถึง 102 ถึง 104 องศาฟาเรนไฮต์ ที่สังเกตก็คือชีพจรจะเร็ว และพิษเชื้อเนี่ยก็จะทำให้หัวใจทำงานหนักอาจถึง 120 ครั้งต่อนาที หัวใจจะเต้นเร็วมากกว่า 120 ครั้ง หรือและก็มีอาการหนาวสั่น อันนี้เป็นอาการของสันนิบาตหน้าเพลิง นะฮะมดลูก นะฮะบวมอักเสบเวลาบริเวณหน้าท้อง ซึ่งจะเจ็บมากมดลูกจะเข้าอู่ช้าเนื่องจากมีโลหิตมาคั่งมาก ขนาดมดลูกก็จะลดลงช้าด้วยนะฮะก็มีผลทำช้าด้วย นะครับ ครับก็พูดถึงต่อไปในบางรายก็จะมีการท้องร่วงท้องเสียไปด้วยในช่วงที่เป็นสันนิบาตหน้าเพลิง อาการอื่นๆอาจก็จะมีการปวดศีรษะนอนไม่หลับลิ้นหนาขาวเหงื่อออกมากสติฟั่นเฟือนก็ได้ นั้นวิธีป้องกันสันนิบาตหน้าเพลิงก็คือต้องดูแลเรื่องของความสะอาด ลองรักษาช่องคลอดให้สะอาดเครื่องไม้เครื่องมือต้องสะอาด นะครับถ้าตรวจพบก็จริงๆแล้วควรจะรีบนำส่งโรงพยาบาล นะครับเพราะว่ามันอันตรายถึงชีวิต แต่นี้มาดูภาวะอีกภาวะหนึ่งก็คือภาวะน้ำคาวปลาไม่ออก เพราะมดลูกสาเหตุก็อาจจะเกิดจากมดลูกเนี่ยหย่อนยานต่ำลง นะอาจจะไปอุดตรงปากช่องคลอด แล้วก็ทำให้น้ำคาวปลาเดินไม่สะดวกก็ได้การช่วยเหลือก็ให้ฝืนมดลูกขึ้นข้างบนอาจจะมีการนวดฝืนผลักมดลูกไปมาก็คือเป็นการเปิดช่องว่างให้น้ำคาวปลานั้นไหลออกได้สะดวก แล้วก็ให้ล้าง มดลูกเช้าเย็นด้วยน้ำยาด่างทับทิมหรือน้ำยาปรอทคลอไรด์หรือเซฟลอนก็ได้ อาการที่อาจเกิดขึ้นในสตรีอยู่ไฟ ในบางคนหลังคลอดก็จะมีการปวดท้องแทบทนไม่ได้ไม่ไหว เนื่องจากมดลูกนั้นบีบรัดตัวมาก การช่วยเหลือก็อาจจะกินยาทิงเจอฝิ่นการบูน นะถ้าของเราก็คือเป็นยาจันทลีลา แล้วก็ใช้ความร้อนทับหน้าท้องให้อุ่น ถ้าไม่หายสงสัยตกเลือดก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาล หรือแม้แต่ภาวะน้ำนมคัด นะวิธีแก้ไขก็ใช้วัสลินหรือขี้ผึ้งทาปาก ทาหัวนมแล้วใช้น้ำอุ่นประคบ หรือใช้ที่ดูดนมที่เป็นหลอดแก้วปั๊มออกบางทีน้ำคือน้ำนมมันมาคั่งแล้วไม่ออกแล้วไม่ถูกดูดออกมาอัดกันมากๆมันก็ดันตึงทำให้ปวดได้เหมือนกันเรียกภาวะน้ำนมคัด ภาวะน้ำนมคัดนี้ก็อาจจะเกิดมาแต่กำเนิด สาเหตุมาแต่กำเนิดก็คือทำให้น้ำนมไม่ไหล หรือเกิดจากบุตรตายแล้ว 2-3 วัน นะถ้านมคัดมากก็ต้องทิ้งไว้อาจจะกลายเป็นฝีได้นะครับ การช่วยเหลือภาวะน้ำนมคัดไม่ออก นะครับก็ใช้การบูน2ออนกับ แอลกอฮอล์ที่กินได้12ออน ละลายเข้าด้วยกันแล้วทาหัวนม วันละหลายๆครั้ง เมื่อน้ำนมแห้ง นมที่คัดก็จะเล็กลง นะครับอันนี้ก็เป็นการดูแลส่วนหนึ่ง นั้นการดูแลมารดาตามบทบาทของผดุงครรภ์ ท้อง2ถึง ช่วงท้อง 2-5 เดือนควรให้รับประทานยาผงยาต้มยาชโลม แก้การต่างๆด้วยเพราะนั้นก็มีผลต้องดูแลตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์เลย นะครับการปวดท้องท้องขึ้นการลงโลหิตทางทวารหนักทวารเบาเป็นต้นต้องดูแลนะครับ อันนี้ก็เป็นจบเรื่องการดูแลมารดา หลังการคลอดบุตรในบทที่ 6 แล้วเราจะเจอต่อไปกันต่อไปในบทที่ 7 นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ